Drop with me now.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมีพระแท้บ้านๆนะคะดูง่ายมาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะ ช่องของเรานะคะเน้นพระแท้ดูง่ายและราคาถูกนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมพระกันนะคะอยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ พระนะคะลงขายวันต่อวันนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโกนะคะ กล่องสวยนะคะพี่ รุ่นอายุวัฒนมงคลนะคะ96 ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะเหรียญใกล้ๆนะคะ เป็นพระแท้นะคะพี่เดิมๆเลยนะคะ สวยนะคะพี่องค์นี้สวยนะ พระแท้ดูง่ายนะคะ องค์นี้นะคะขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นมีดหมอเก่านะคะ ใบยาว4 นิ้วนะคะพี่ด้ามใส่ใหม่ ไม่รู้วัดนะคะพี่แต่สวยนะคะพี่ นี่นะคะ ลายสวยนะคะพี่ มีดอันนี้นะคะขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รูปหล่อสมเด็จโตนะคะ อุดกิ่งนะคะพี่ หลังยันนะคะ ตรงนี้อุดกิ่งไว้นะคะ นี่นะคะอุดกิ่งไว้นะ แต่มีกิ่งข้างในนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อดิน25ศตวรรษนะคะกล่องเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในกันเลยนะคะ นี่นะคะองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะพี่แท้เดิมๆเลยนะ องค์นี้นะคะขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญ5อาจารย์นะคะวัดบูรพารามจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ปีนะคะ2515นะคะ เพื่อใครอยากสะสมนะคะพี่ ดำเลยนะคะ เดิมๆเลยค่ะพี่เดิมๆเลยนะ พระแท้ดูง่ายนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระหลวงพ่อจงนะคะวัดปราสาทนะคะกรุงเทพ ปี2506นะคะเนื้อชมพูนะคะ เก่านะคะพี่พระแท้เดิมๆเลยนะคะ เก่าเลยนะคะพี่ เก่ามากนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรูปหลวงพ่ออิ่มนะคะ หลังยันเก่านะคะพี่ สวยนะคะพี่สวยเลยนะ องค์นี้นะคะขอที่350นะคะ สวยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่ามากนะคะพี่เก่ามากเลย ถ้าใครเอาไปบูชานะคะดีนะคะพี่เก่ามากเลยนะ ของดีนะคะพี่ มันมีหักชำรุดบ้างนะคะ แต่เป็นพระแท้ดูง่ายนะคะพี่ เก่ามากเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแสงนะคะ วัดคลองน้ำเจ็ดนะคะ ปี2520นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะองค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่องค์นี้นะ สวยนะคะพี่ สวยเลยนะ ตอกโค้ดนะคะพี่ตอกโค้ดด้านหลังนะ ตรงนี้นะคะตอกโค้ดด้านหลังตรงนี้นะคะ สวยเลยนะคะพี่สวยเลยนะองค์นี้ องค์นี้นะคะขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะคะพี่ หลังปุหนังหลวงพ่อกวยนะคะ สวยนะคะพี่สวยนะองค์นี้นะ เก่าสวยแท้ดูง่ายนะคะ องค์นี้นะคะขอที่400นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะคะกรุงเทพ เนื้อเทาปี06นะคะ เก่านะคะพี่เดิมๆเลยนะ เป็นพระแท้นะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่ เป็นพระศิวลีนะคะหล่อเก่านะคะ สูง3 นิ้วนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ เป็นพระแท้นะคะพี่เก่านะคะ เดิมๆเลยค่ะพี่เดิมๆเลยนะ สวยนะคะ องค์นี้นะคะขอที่500นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้นะคะเป็นสร้อยหัวนโมนะคะ เต็มเส้นนะคะไม่ขาดนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะ ไม่ขาดนะคะ สวยนะคะพี่สวยนะคะไม่ขาดเลยนะ อันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ สวยนะคะพี่สวยมากเลยนะองค์นี้ สวยนะคะพี่สวยมากเลยนะคะสร้อยเส้นนี้นะคะ อันนี้นะคะ หายากนะคะพี่หายากนะ อันนี้นะคะขอที่ 2,000 นะคะ หายากนะคะพี่ ต้องมีสะสมนะคะ หรือใครจะนำไปห้อยก็ได้นะคะพี่ 2,000 นะคะ อันนี้นะคะเป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะคะ เก่านะคะพี่แท้ๆดูง่ายนะคะ อันนี้นะคะขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเนื้อทองแดงนะคะ หลังหนุมานนะคะออกวัดหนองแขมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ข้างหลังนะคะพี่ตอกโค้ดนะคะ ตอกโค้ดด้านหลังนะคะ เหรียญนี้นะคะขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็น เหรียญในหลวงนะคะนั่งบัลลังก์นะคะ กล่องสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่ เหรียญสวยนะคะพี่ เป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะคะ องค์นี้นะคะขอที่200นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะหรืออยากสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0832971201 ได้เลยค่ะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะต้องการพระแบบไหนหรือพระชนิดไหนนะคะคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวหนูจัดให้นะคะคลิปนะคะลงทุก6 โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับทางช่องพระบ้านขายถูกด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะขอบคุณมากค่ะ